ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อถึงกำหนดเวลาที่สิ้นสุดเฉินเซี่ยงหลงหลินและพรรคพวกต่างรู้สึกถึงแรงเหนี่ยวนำบางอย่างในฉับพลันพวกเขาสัมผัสถึงความเย็นฉ่ำจึงตระหนักได้ว่าพวกตนกลับมาจากอาณาเขตลับโดยปรากฏตัวที่ทะเลสาบมังกรคราม หลงหญิงยี่ลอยตัวอยู่บนผิวน้ำแห่งทะเลสาบเมื่อได้เห็นสภาพอันน่าสังเวชของบุตรชายหลงจินหลงถึงกับตกตะลึงขีดสุดมันทะยานปรีเข้าคว้าร่างของหลงยิงยี่ในทันที แม้ว่าหลงยิงยี่จะถูกเฉินเซี่ยงตัดแขนขาจนกุดพิการไปทว่าสติของมันยังคงอยู่ครบครันครั้นเมื่อได้พบพ่อของมัน มันก็ร้องตะโกนด้วยความเจ็บแค้นใจมันกล่าวร้องฟ้องพ่อของมันในเรื่องที่เฉินเซี่ยงได้ทำกับมันอย่างเร่งรีบ ในยามนี้มีอาวุโสและรุ่นเยาว์ในตระกูลมังกรรวมตัวกันจำนวนมากทั้งหมดอยู่ใกล้กับทะเลสาบจึงได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเมื่อทราบความต่างจ้องมองมายังเฉินเซี่ยงด้วยความโกรธแค้น หลงยิงยี่ได้บอกเล่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับมันทั้งหมดแต่มันไม่ได้บอกเล่าถึงเรื่องที่มันได้ทำกับหลงหลิงและหลงชิง ทุกคนอย่าไปฟังคำของไอ้สารเลวนี่ ก่อนหน้านี้ข้าพบสถานการณ์อันตรายที่ชี้ถึงความเป็นตายตัวมันอยู่ร่วมเหตุการณ์และสามารถช่วยเหลือข้าได้แต่มันกลับทอดทิ้งข้าอย่างไม่ใยดี เป็นพี่ชายเฉินที่เสี่ยงอันตรายเข้าช่วยชีวิตข้าเอาไว้หลงหลินกล่าวด้วยความโกรธแค้นเหลือแสนหลงยิงยี่เจ้าได้ต่อสู้กับหลงชิงแต่เจ้าก็เล่นสกปรกโดยใช้พิษร้ายเพื่อจัดการเขาทำไมเจ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้บ้าง หลงชิงก้าวเดินออกมาพร้อมถลกแขนเสื้อขึ้นเผยให้เห็นร่องรอยบาดแผลสีดำคล้ำหลายคนตระหนักได้ทันทีว่ามันเป็นบาดแผลจากการถูกพิษร้าย เฉิน เฉินเซี่ยงนิ่งเงียบอยู่เขาไม่ต้องการพูดอะไรเนื่องจากยามนี้หลงหลินและพรรคพวกได้ต่อว่าหลงยิงยี่สารพัดพวกเขาเปิดเผยความต่ำช้าของมันอย่างต่อเนื่องโดยรวมไปถึงเรื่องการพยายามคุกคามหลงเพ่จิน สมาชิกตระกูลมังกรเทพต่างตะลึงเมื่อได้ยินพวกเขาไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆเพราะหลายปีที่ผ่านมานั้นหลงยิงยี่และหลงจินหลงวางตัวอย่างคนเที่ยงธรรมแท้ที่จริงแล้วกลับเป็นการเสแสร้ง เจ้าอย่ามาพูดจาไร้สาระมนุษย์ที่มาจากด้านนอกนี้มีเม็ดยาจำนวนมากกันที่พวกเจ้าพยายามใส่ร้ายข้าเป็นเพราะได้รับเม็ดยาจากมันมาอย่างแน่นอนหลงจินหลงกล่าวมันพยายามค้านหัวชนฝามันรู้ดีว่าเรื่องที่มันสมคบคิดกับเผ่าพันธุ์ปีศาจวิญญาณถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรเกรงว่าสองพ่อลูกคงไม่พ้นความเดือดร้อนครั้งใหญ่ ท่านอาวุโสการทดสอบครั้งนี้จะยึดถือเป็นไม่ได้เพราะการมีมนุษย์ที่มาจากต่างแดนเข้าร่วมถือว่าได้ทำลายกฎเกณฑ์และธรรมเนียมดั้งเดิมของตระกูลเราหลงจินหลงกล่าวขึ้นเสียงดังอย่างไม่พอใจยิ่ง การทดสอบได้สิ้นสุดลงแล้วตอนนี้ให้ทุกคนนำชิ้นส่วนเกล็ดมังกรที่หามาได้ออกมานับคะแนนมังกรอาวุโสระดับสูงไม่สนใจในถ้อยคำของหลงจินหลงเมื่อครู่เขาได้ยินเรื่องการคุกคามหลงเพ่จินของหลงยิงยี่ก็ยิ่งทำให้เดือดดาลในใจ สำหรับเรื่องที่พวกมันมีการสมคบคิดกับเผ่าพันธุ์ปีศาจวิญญาณนั้นยังไม่มีหลักฐานใดจะมายืนยันจนเป็นที่เชื่อถือได้ ดังนั้นจะต้องรอให้มังกรจักรพรรดิเสร็จสิ้นการเก็บตัวบ่มเพาะเสียก่อนแล้วจึงหารือในเรื่องนี้กันอีกครั้งระหว่างนี้บรรดาอาวุโสจะคอยเฝ้าดูหลงจินหลงอย่างไม่ละสายตา เฉินเซี่ยงนำชิ้นส่วนเกล็ดมังกรสิบชิ้นออกมาหลงยิงยี่มีสามแต่ทางคนอื่นๆไม่มีใครครอบครองชิ้นส่วนเกล็ดมังกร ดูเหมือนว่าหลงยิงยี่จะแลกชิ้นส่วนเกล็ดมังกรมาจากคนอื่นๆดังนั้นการทดสอบจึงได้ข้อสรุปว่าผู้มีคุณสมบัติเป็นมนุษย์ ผู้ที่เป็นมังกรบรรพกาลตระหนักดีว่าเฉินเซี่ยงมีชิ้นส่วนเกล็ดมังกรจำนวนมากได้เช่นนี้จะต้องได้รับการสนับสนุนจากหลงหลินและพวกพ้องแน่นอนว่าพวกเขาได้ยินหลงหลินพูดว่าเฉินเซี่ยงได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้เป็นที่รู้กันดีว่ากลุ่มของหลงหลินเป็นคนที่ซื่อสัตย์หากจะนำชิ้นส่วนเกล็ดมังกรไปตอบแทนเฉินเซี่ยงก็คงจะไม่แปลก เฉินเซี่ยงเจ้าผ่านการทดสอบคุณสมบัติแล้วยามนี้สามารถเข้าสู่สุสานมังกันครามได้ มังกรอาวุโสระดับสูงชี้นำไปยังตัวตำหนักอันเก่าแก่สีน้ำเงินครามตั้งอยู่กลางทะเลสาบมังกันคราม แท้ แท้จริงแล้วมันคือทางเข้าสู่สุสานมังกันคราม เปิดประตูถ้าเจ้าสามารถผ่านเข้าไปได้จะถือว่าบรรพบุรุษมังกันครามได้ยอมรับในตัวเจ้ามังกรอาวุโสระดับสูงกล่าวขึ้น ทางด้านอาวุโสคนอื่นๆต่างนิ่งเงียบลงสำหรับเรื่องเฉินเซี่ยงจะเข้าไปยังสุสานมังกันครามนั้นไม่ได้มีเหตุอันสมควรที่พวกเขาจะคัดค้าน ทางด้านหลงจินหลงเจ็บแค้นเดือดดาลมันคิดว่าคนที่จะเข้าต้องเป็นลูกชายของมันจึงจะถูกต้อง ช้าก่อน หลงจินหลงมองเห็นเฉินเซี่ยงเริ่มก้าวเดินจึงกล่าวตะโกนอย่างเร่งรีบ ท่านอาวุโสลูกชายของข้าได้รับบาดเจ็บแต่เขาก็ได้รับชิ้นส่วนมังกรมาถึงสามชิ้นกล่าวได้ว่าในบรรดาเชื้อสายตระกูลมังกรเทพเขามีชิ้นส่วนเกล็ดมังกรมากที่สุด ดังนั้นเขาจะมีคุณสมบัติที่จะเข้าไปยังสุสานมังกันครามระหว่างที่หลงจินหลงกล่าวขึ้นนั้นมันได้ใช้ฝ่ามือประทับลงกลางอกของหลงยิงยี่โดยไม่มีใครรู้ได้ว่ามันใช้ทักษะอันใดทว่าแขนและขาของหลงยิงยี่ที่ถูกตัดขาดไปได้งอกกลับคืนขึ้นมาใหม่ในฉับพลัน อีกทั้งหลงยิ่งยี่ดูเหมือนจะมีพลังที่กล้าแกร่งยิ่งขึ้น ผู้อาวุโสข้าจำได้ว่ากฎการเข้าสู่สุสานได้ระบุชัดว่าจะอนุญาตให้มังกรเพียงตนเดียวเข้าสู่สุสานได้ในแต่ครั้งซึ่งไม่มีข้อห้ามไม่ให้มังกรเข้าไปพร้อมกับมนุษย์ ดังนั้นข้าคิดว่ามนุษย์และมังกรจะสามารถเข้าไปยังสุสานพร้อมกันได้ หลงจินหลงกล่าวเรื่องนี้ไม่ได้ผิดกฎอีกทั้งยังไม่ได้กระทบต่อธรรมเนียมของตระกูล มังกรอาวุโสระดับสูงขมวดคิ้วขึ้นครู่หนึ่งจึงพยักหน้าตกลงไม่ได้ละเมิดกฎหรือทำลายธรรมเนียมของตระกูลจริงๆสามารถทดลองเข้าไปได้แต่หวังว่าเจ้าจะมีโชค เมื่ออาวุโสระดับสูงกล่าวตราบใดที่ไม่ละเมิดกฎและขัดต่อธรรมเนียมดั้งเดิมของตระกูลอาวุโสคนอื่นๆก็จะไม่คัดค้าน หลงจินหลงผ่อนคลายอย่างที่สุดมันตบไหล่ของหลงยิงยี่พลางกล่าวขึ้นว่าเจ้าสามารถเดินเข้าไปก่อนมันได้เพราะเจ้าเป็นมังกรเปรียบเทียบดูแล้วเจ้ามีความสำคัญกว่ามนุษย์ไปได้ เฉินเซี่ยงได้สังเกตเห็นว่าเมื่อครู่นั้นหลงจินหลงได้ส่งมอบบางอย่างให้กับหลงยิงยี่แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่ซุกซ่อนปีศาจวิญญาณเอาไว้มันต้องการให้หลงยิงยี่นำพาปีศาจเข้าไปในสุสานมังกันครามให้สำเร็จตามแผนการชั่วของมันที่วางไว้ ตราบใดที่หลงยิ่งยี่สามารถผ่านเข้าไปได้แผนของพวกมันจะบรรลุทันทีถึงเวลานั้นหลงจินหลงจะสามารถควบคุมทุกสิ่งอย่างกระทั่งฟ้าและฝนของดาวสวรรค์ดวงนี้ หลงยิงยี่จ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยแววตาอาฆาตก่อนจะทะยานไปยังตำหนักสีน้ำเงินครามในจิตใจของมันตื่นเต้นอย่างที่สุดเพราะการเข้าสู่สุสานมังกันครามจะทำให้แผนการชั่วร้ายได้บรรลุทั้งตัวมันและพ่อของมันจะได้รับอำนาจพลังที่กล้าแกร่งเพียงแค่นึกคิดมันก็หัวเราะขึ้นในใจถึงเวลานั้นมันจะฆ่าเฉินเซี่ยงรวมไปถึงหลงหลินและพรรคพวกทั้งหลาย หลงหลิงและหลงชิงรู้ดีว่าหลงยิงยี่มีเจตนาอย่างไร อีกทั้งยังรับรู้ถึงผลพวงที่จะเกิดหากว่ามันเข้าถึงสุสานมังกันครามในยามนี้พวกเขาจ้องมองมันทะยานไปด้วยความเจ็บแค้นใจจนอยากจะเข้าขัดขวางเสียให้ทว่าเฉินเซี่ยงได้ส่งกระแสจิตบอกพวกเขาให้ใจเย็นและรอดูไปก่อน ขณะนี้ทุกคนล้วนจับจ้องไปยังหลงยิ่งยี่ที่กำลังเปิดประตูตำหนักอันเป็นปากทางเข้าสู่สุสานทันใดนั้นปรากฏแสงสว่างสีฟ้าครามเรืองขึ้น ตราบใดที่ผ่านแสงสีฟ้าครามนั้นได้เจ้าจะเข้าถึงสุสานมังกันคราม มังกรอาวุโสกล่าวขึ้น หลงยิงยี่ตื่นเต้นเป็นที่สุดบัดนี้มันหายใจเข้าลึกๆแล้วจึงก้าวเดินผ่านประตูแต่แล้วเมื่อมันสัมผัสกับแสงสีฟ้าครามร่างของมันก็ถูกผลักออกด้วยอำนาจพลังอันรุนแรงมหาศาลจนลอยคว้าง หลงยิงยี่ร้องตะโกนโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเมื่อตกกระแทกพื้นจึงกระอักเลือดออกมา ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ลูกชายข้าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทายาทมังกรศักดิ์สิทธิ์แล้วทำให้มังกันครามถึงไม่ยอมรับในตัวเขา หลงจินหลงวิ่งเข้าไปประคองร่างของหลงยิงยี่พร้อมตะโกนโวยวายเสียงดัง ในอดีตที่ผ่านมาคนที่ถูกผลักออกมาล้วนคิดเช่นนั้น อาวุโสระดับสูงกล่าวพลางถอนหายใจข้าเองก็เคยถูกผลักกลับมาแล้วเช่นกัน ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ข้าเองก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน หลงหลินและพวกพ้องของเขาหัวเราะเยาะเสียงดังในทันทีก่อนหน้านี้หลงยิงยี่มีท่าทีหยิ่งผยองแต่สุดท้ายมันก็ไม่สามารถเข้าไปยังสุสานมังกันครามได้ เฉินเซี่ยงถึงคราวของเจ้าแล้วไปได้ มังกรอาวุโสระดับสูงกล่าวขึ้นเจ้าต้องระวังหากว่ามังกันครามไม่ยอมรับเจ้าก็จะถูกผลักออกด้วยพลังมหาศาลแน่นอนว่าจะบาดเจ็บหนัก เฉินเซี่ยงพยักหน้าก่อนจะทะยานตรงไปยังตำหนักสีน้ำเงินครามกลางทะเลสาบทุกคนล้วนจ้องมองอย่างลุ้นระทึกตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่เคยมีมนุษย์คนใดได้ไปยืนในจุดนั้นมาก่อนสำหรับการเข้าสู่สุสานมังกันครามของเขามีหลายคนที่คิดว่าไม่มีทางจะผ่านเข้าไปได้ เนื่องจากรุ่นเยาว์ที่โดดเด่นอย่างหลงยิงยี่รวมถึงคนอื่นๆในครั้งอดีตยังไม่สามารถผ่านไปได้จะนับประสาอะไรกับมนุษย์เล่า ในจิตใจของเฉินเซี่ยงรู้สึกตื่นเต้นถ้าหากเขาไม่สามารถผ่านเข้าไปเขาจะต้องพยายามหาหนทางอื่นเพื่อเข้าไปให้จงได้หลังจากที่เขาเตรียมการป้องกันจากแรงกระแทกของพลังที่อาจเกิดขึ้นพร้อมดีแล้วจึงเริ่มย่างเท้าก้าวเดินไปที่แสงสีฟ้าคราม หลงเพ่ยจินตื่นเต้นเป็นกระวนกระวายใจยิ่ง นางหวังเป็นที่สุดว่าเฉินเซี่ยงจะสามารถผ่านเข้าไปได้เพราะมันจะส่งผลให้นางมีความได้เปรียบที่มากขึ้นเพราะเฉินเซี่ยงเป็นมิตรสหายคนเดียวที่นางมี ฝ่าเท้าของเฉินเซี่ยงย่างเข้าสู่แสงสีฟ้าครามและแล้วทั่วทั้งร่างก็ได้สัมผัสกับแสงสีฟ้าครามทว่ามันแตกต่างไปจากคราวของหลงยิงยี่ที่ถูกผลักออก เมื่อได้เห็นเฉินเซี่ยงผ่านเข้าสู่สุสานมังกันครามหลงยิงยี่ที่ล้มตัวนอนในอ้อมแขนของหลงจินหลงถึงกับกระอักเลือดออกมาทันที มันเจ็บแค้นและเกลียดชังเฉินเซี่ยงอย่างเหลือล้นเนื่องจากมนุษย์สามารถเข้าไปได้แต่เผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริงอย่างมันกลับไม่สามารถผ่านไปได้ ไม่เพียงแต่มันเท่านั้นที่ตกตะลึงบรรดาอาวุโสในตระกูลมังกรต่างตกตะลึงพลางสงสัยเนื่องจากบรรพบุรุษมังกรครามของพวกเขาได้ยอมรับในตัวเฉินเซี่ยง เมื่อหลงจินหลงได้เห็นเฉินเซี่ยงเดินเข้าสู่สุสานมังกรครามมันก็ประคองร่างหลงยิงยี่ลุกยืนพร้อมกับคิดหาแผนการเพิ่มเติมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมันจะไม่ยอมแพ้ หลังจากเฉินเซี่ยงผ่านทางเข้าสุสานจึงได้พบว่าด้านในเป็นท้องพระโรงแห่งพระราชวังขนาดใหญ่ตรงกลางท้องพระโรงตั้งลงสะพหินสีฟ้าแกะสลักลวดลายมังกรในแต่ละอิริยาบถที่แตกต่างกันไว้อย่างสวยงาม นี่คือโลงศพของมังกรครามสินะ เขาถูกฝังไว้ในกายมนุษย์งั้นหรือ เฉินเซี่ยงเดินตรงไปที่โลงศพเอื้อมมือไปแตะสัมผัสลวดลายมังกรแต่แล้วกลับรู้สึกว่าโลงได้สั่นสะเทือนจึงรีบชักมือกลับ ทันใดนั้นโลงหินได้สั่นสะเทือนรุนแรงก่อนที่ฝาโลงจะเปิดออกต่อหน้าต่อตาของเขา เมื่อฝาโลงได้เปิดอ้าออกเฉินเซี่ยงได้สังเกตเห็นกลุ่มหมอกควันและแสงสีฟ้าครามพวยพุ่งพุ่งล้นทะลัก เป็นโลงศพมังกรครามจริงๆเฉินเซี่ยงอุทานขึ้นพลางมองไปรอบๆท้องพระโรงสำหรับตัวเขานั้นไม่รู้เลยว่าจุดประสงค์ของการทดสอบคุณสมบัติเพื่อเข้าสู่สุสานมังกรครามแท้จริงแล้วเป็นไปเพื่อสิ่งใดและมีสิ่งใดรออยู่ ถูกต้องนี่คือโลงศพของข้า ครั้นแล้วหูของเฉินเซี่ยงพลันสดับเสียงคำพูดของใครบางคนทำให้เขาถึงกับสะดุ้งเฮือก ทันใดนั้นเองกลุ่มควันและแสงสีฟ้าพลันพวยพุ่งพุ่งขึ้นก่อตัวเป็นรูปดวงตาสีแดงจ้องเขม็งมายังเฉินเซี่ยง ท่านอาวุโส ท่านยังไม่แตกดับหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นด้วยความตะลึงงันเขาไม่คิดเลยว่าตนเองจะได้พบกับเทพอสูรมังกรครามแห่งอาณาจักรเทพเกณฑ์ดาราซึ่งก่อนหน้าเย่เอ๋อเคยได้พูดว่าเทพพอสูรยุคบรรพกาลล้วนสิ้นลงแล้ว กายเนื้อของข้าแตกดับลงแล้วส่วนจิตวิญญาณเทพกำลังจะสูญสลายในไม่ช้าแม้ข้าจะเป็นอสูรแห่งเต๋าสวรรค์แต่ข้าไม่ได้มีชีวิตอันเป็นนิรันดร์เมื่อหน้าที่ของข้าในอาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดาราได้บรรลุพลังแห่งเต๋าสวรรค์จะเสื่อมคลายลงอย่างช้าๆมังกันครามกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงแห่งความเศร้าโศกข้ารู้ว่าเจ้ามาด้วยจุดประสงค์ใดซึ่งตัวข้าได้ทดสอบเจ้าไปแล้ว เฉินเซี่ยงตะลึงงันตะเบิกโพลงเขาตระหนักได้ว่าสิ่งที่เกิดในอาณาเขตลับมังกันครามเป็นมังกันครามที่คอยทดสอบตัวเขา ท่านอาวุโสการทดสอบของท่านรุนแรงถึงตายได้เลยท่านถึงขนาดนำผึ้งวิญญาณมิติออกมาเฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากกล่าวท่านทำได้อย่างไร ถึงสามารถนำอสูรร้ายขนาดยักษ์ย้ายและผึ้งวิญญาณมิติออกมาเป็นการทดสอบ สิ่งที่เรียกว่าอาณาเขตลับมังกันครามแท้จริงคือพื้นที่ทะเลเทพของข้าแน่นอนว่าข้าสามารถควบคุมมันได้ตามต้องการมังกันครามกล่าวเจ้าพยายามเข้าถึงตัวข้าก็เพื่อการดูดกลืนจิตวิญญาณของข้าใช่หรือไม่ ข้าคิดจะดูดกลืนจิตวิญญาณเทพอันไร้สติวิญญาณของท่านแต่ท่านยังมีสติวิญญาณอยู่เห็นทีข้าคงจะต้องล้มเลิกความคิดนั้นเฉินเซี่ยงกล่าวเดิมทีเขาคิดว่าการแตกดับของมังกันครามทางกายเนื้อจะไม่หลงเหลือสติวิญญาณในจิตวิญญาณเทพ ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องนั้น เจ้าสามารถดูดกลืนข้าได้ข้าไม่ขัดข้องข้าคิดว่าเป็นการดีเสียอีกเพราะข้าจะมีที่สถิตอยู่มังกันครามกล่าว เฉินเซี่ยงตะลึงงันก่อนจะถามขึ้นด้วยความสงสัยท่านรับรู้จุดประสงค์ของข้าได้อย่างไร แล้วทำไมท่านถึงยินดีที่จะให้ข้าดูดกลืนจิตวิญญาณของท่าน แม้ว่าท่านจะคงอยู่เพียงจิตวิญญาณและสติวิญญาณแต่ข้ายังสื่อสัมผัสได้ถึงอำนาจพลังอันมหาศาลของท่าน มันเป็นเพราะมังกันครามในพื้นที่ทะเลเทพแห่งที่สองของเจ้ากำลังเรียกหาข้าเจ้าอาจไม่รู้ตัวว่าได้ฟูมฟักมังกันครามของตนเอง นอกจากนี้ยังมีอีกสัตว์อสูรอื่นอยู่อีก มังกันครามกล่าว เฉินเซี่ยงไม่สามารถทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ได้เนื่องจากพื้นที่ทะเลเทพแห่งที่สองได้ซ่อนตัวมาเป็นเวลานานมากทว่ามันยังคงอยู่กับเขาตลอดเวลา แต่เขาก็ไม่นึกมาก่อนว่าพื้นที่ทะเลเทพแห่งที่สองจะกล้าแกร่งจนสามารถสื่อสารกับเทพอสูรมังกันครามตนนี้ได้ ท่านอาวุโสดูเหมือนท่านมีความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นที่ทะเลเทพแห่งที่สองแล้วท่านได้บ่มเพาะพื้นที่ทะเลเทพแห่งที่สองหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้น หากว่าข้าสามารถบ่มเพาะพื้นที่ทะเลเทพแห่งที่สองได้ข้าจะไม่แตกดับแต่การบ่มเพาะพื้นที่ทะเลเทพแห่งที่สองนั้นยากยิ่งแต่แท้จริงดูเหมือนนอเจ้าจะได้บ่มเพาะมันขึ้นมาเมื่อนานมาแล้วมังกันครามกล่าวการสถิตอยู่ในพื้นที่ทะเลเทพแห่งที่สองของเจ้าจะทำให้สติวิญญาณของข้าไม่สูญสลาย ข้าไม่เข้าใจเรื่องพื้นที่ทะเลเทพแห่งที่สองของข้าเลยด้วยซ้ำก่อนหน้านี้ข้าจำได้ว่าภาพสัตว์อสูรตัวที่ห้านั้นเป็นคชสารเทพแต่มันบางทีมันก็กลายเป็นกิเลนเพลิงและล่าสุดภาพในทะเลเทพแห่งที่สองปรากฏกิเลนเพลิงก็เปลี่ยนกลับไปเป็นคชสารเทพเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นในสิ่งที่ทำให้เขาสับสนมึนงงอย่างที่สุด มังกันครามเงียบลงเขารับฟังโดยไม่คิดจะกล่าวอะไรออกมา เฉินเฉินเซี่ยงจึงถามขึ้นว่าท่านอาวุโสท่านพอจะรู้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไร มังกันครามกล่าวตอบข้าพอรู้แต่ข้าเองก็ไม่แน่ชัดนัก ข้าบอกเจ้าได้เพียงแค่ว่าคชสารเทพคือสิ่งที่ผิดปกติซึ่งกิเลนเพลิงได้วิวัฒนาการมาจากมันและยังคงอยู่ในพื้นที่ทะเลเทพแห่งที่สองของเจ้าเรื่อยมาแต่เป็นเจ้าไม่เข้าใจเกี่ยวกับพื้นที่ทะเลแห่งที่สองดังนั้นเจ้าจึงมองไม่เห็นมัน เอาล่ะรีบดูดกลืนจิตวิญญาณข้าได้แล้ว มังกันครามกล่าวไอบัดซบหลงจินหลงได้ระดมเผ่าพันธุ์ปีศาจวิญญาณมันเตรียมจะเข้าทำสงครามกับเผ่าพันธุ์มังกร ฮะ เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นอย่างตะลึงงันแล้วข้าจะดูดกลืนท่านได้อย่างไร เจ้าดูดกลืนจิตวิญญาณเทพอื่นๆอย่างไรก็ทำกับข้าอย่างเดียวกันมังกันครามกล่าวเขาได้ตัดสินใจแล้วเพราะการสถิตอยู่ในพื้นที่ทะเลเทพแห่งที่สองของเฉินเซี่ยงจะสามารถทำให้สติวิญญาณของเขาคงอยู่ต่อไปได้ สติวิญญาณเทพแห่งเทพอสูรมังกันครามได้เร่งเร้าให้เขาดูดกลืนมันชวนให้เขาอึดอัดใจยิ่งนักเพราะปกติแล้วเขาจะใช้สับวิญญาณอันเป็นทักษะปีศาจเพื่อดูดกลืนจิตวิญญาณเทพแต่แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าจะดูดกลืนจิตวิญญาณเทพด้วยสับวิญญาณจากนั้นเขาได้ผสานจิตวิญญาณเทพแห่งเทพอสูรมังกันครามเข้ากับขั้นกระดูกศีรษะต่อจากนี้ไปเขาจะต้องหาจิตวิญญาณเทพแห่งสี่เทพอสูรผู้พิทักษ์ที่เหลือเข้ารวมอยู่ในขั้นกระดูกตำแหน่งนี้ เป็นจิตวิญญาณที่ทรงอำนาจยิ่งเฉินเซี่ยงปวดหัวรุนแรงเขาบ่มเพาะพลังมาอย่างไรถึงได้มีจิตวิญญาณเทพที่น่าหวาดกลัวขนาดนี้ เมื่อเฉินเซี่ยงดูดกลืนจิตวิญญาณเทพแห่งเทพอสูรมังกันครามทำจึงให้เขารับรู้เรื่องราวจากความทรงจำแห่งเทพอสูรมังกรกรามซึ่งมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์มังกรมากมายแต่สิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึงขีดสุดสมควรเป็นเรื่องที่ว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจวิญญาณนั้นถือเป็นอีกหนึ่งตระกูลเทพ ถ้าว่ามันเป็นตระกูลเทพแห่งความชั่วร้ายพวกมันจะคงอยู่ได้โดยการกลืนกินกายเนื้อและจิตวิญญาณแห่งเชื้อสายตระกูลเทพอื่นๆโดยพวกมันจะได้รับอำนาจพลังจนแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เผ่าพันธุ์ปีศาจนั้นรู้ว่าจิตวิญญาณเทพแห่งเทพอสูรมังกันครามกล้าแกร่งยิ่งมันจึงมีความปรารถนาที่จะได้กลืนกินตราบใดที่กลืนกินจิตวิญญาณเทพแห่งเทพอสูรมังกันครามได้ม่านพลังที่ปกคลุมดาวสวรรค์ดวงนี้จะถูกทะลวงผ่าน อีกทั้งม่านพลังแห่งดาวสวรรค์ดวงนี้ได้กำหนดไว้โดยพลังของมังกันครามเฉินเซี่ยงนึกอุทานขึ้นทันทีที่ได้รับรู้เขาชื่นชมในความแข็งแกร่งของมังกันครามยิ่งมันถือเป็นพลังในจุดสูงสุดอย่างแท้จริงแต่การไม่สามารถเอาชนะกาลเวลาได้ทุกสิ่งย่อมมาถึงการแตกดับในจุดสิ้นสุด ยามนี้เทพสูรมังกันครามยังคงอยู่ต่อไปในอีกวิธีทางเขาไม่ต้องการให้ตนเองดับสูญไปจากโลกใบนี้แม้ว่าเขาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งแห่งพลังของเฉินเซี่ยงแต่เขาจะยังเป็นเทพอสูรมังกันครามที่มีชีวิตอยู่ในวิธีทางอื่น การผสานจิตวิญญาณเทพครั้งนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานผ่านไปสิบวันเฉินเซี่ยงถึงได้เสร็จสิ้นการผสาน เขาเร่งออกมาจากตำหนักเก่าแก่สีน้ำเงินครามยามนี้ด้านนอกคงบรรยากาศอึมครึมเขาตระหนักได้ว่ามันมีการต่อสู้เกิดขึ้น เฉินเซี่ยงเจ้าออกมาแล้ว หลงเพ่ยจินทยานมาด้วยความเร็วสูง ยามนี้นางสวมเกราะรบเต็มรูปแบบสีแดงดูเหมือนกับว่านางเตรียมทำศึกสงคราม เกิดเรื่องอะไรขึ้น เฉินเซี่ยงถามเร็วปรือ หลงจินหลงและหลงยิงยี่ได้ปลดปล่อยปีศาจวิญญาณยามนี้พวกมันได้ปิดล้อมเมืองพวกเรากำลังตามหาตัวพวกมันเพื่อดับสังหาร หลงเพ่ยจินกล่าว ดูเหมือนว่าไอ้พวกบัดซบกำลังเบี่ยงเบนความสนใจพวกเราเป้าหมายของมันจะต้องเป็นการทำลายอำนาจพลังป้องกันของเมือง เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นรีบไปพบท่านอาวุโสระดับสูงเร็ว ขาดคำของเขาหลงเพ่ยจินได้เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าพลางถอนหายใจยาวดวงตาของนางแข็งกร้าวราวกับกำลังโกรธแค้นสายไปแล้วข่ายพลังอำนาจป้องกันของเมืองนี้ได้ถูกมันทำลายลง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ